สวัสดีครับ ผมพัทรดลสนใจนะครับ เป็นพิธีกรพอดแคสต์ในวันนี้นะครับ ซึ่งพอดแคสต์ในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องการปฏิวัติอเมริกาปี 1776 กันนะครับ เราจะพูดกันตั้งแต่ภูมิหลังที่มาสาเหตุ ปัจจัยต่างๆ รวมถึงไทม์ไลน์ของเหตุการณ์และผลกระทบจากเหตุการณ์ด้วยนะครับ ซึ่งคนที่จะเล่าให้เราฟังในวันนี้ก็คือคุณรัชวิภาคกีทาหรือคุณหมีนั่นเองนะครับผม ถ้าเราพร้อมฟังกันแล้วก็ไปฟังกันเลยครับผม
สวัสดีครับ ก็ภูมิหลังของการปฏิวัติอเมริกานะครับ เป็นผลพวงมาจากสงคราม7ปีนะครับ ที่อังกฤษได้ทำสงครามมายาวนานนะครับ ทำให้อังกฤษเนี่ยมีหนี้สินเป็นจำนวนมาก และการเงินของประเทศก็ไม่สู้ดีนักนะครับ อังกฤษเนี่ย เพิ่มภาษีในอาณานิคมอเมริกาเหนือและดำเนินการนโยบายบีบบังคับต่างๆ อังกฤษพยายามระงับ การพัฒนาเศรษฐกิจของอาณานิคมนะครับทำให้ประชาชนในอาณานิคมเนี่ยไม่พอใจกับการเอารัดเอาเปรียบ และการเป็นทาสของอังกฤษ จึงทำให้เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดก็เกิดสงครามขึ้น ภายหลังจากงานเลี้ยงน้ำชาที่บอสตันเกิดขึ้นนะครับ หรือว่า Boston Tea Party นะครับ ซึ่งเป็นการประท้วงทางการเมือง ผู้ประท้วงเนี่ยได้ทิ้งกล่องใบชาจากบริษัทอินเดียตะวันออกนะครับ และก่อกบฏต่อพระราชบัญญัติภาษีที่ตราขึ้นโดยรัฐสภาอังกฤษนะครับ
โอเคครับ ต่อไปเราจะพูดถึงแนวคิดกันนะครับผม ซึ่งเป็นแนวคิดที่สำคัญต่อการปฏิวัติอเมริกานะครับ ซึ่งคนที่จะพูดให้เราฟังในวันนี้ก็คือคุณหมีนั่นเองครับ ถ้าพร้อมฟังกันแล้วก็ฟังกัน
ครับก็แนวคิดสำคัญนะครับของนักปราชญ์ที่มีผลต่อการปฏิวัติอเมริกานะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ 3 คนนะครับ คนที่1นะครับก็คือจอห์นล็อกจอห์นล็อกเนี่ยเป็นผู้ที่เขียนหนังสือเรื่อง The Two Treatises of Government นะครับ ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับทฤษฎีของประชาชนนะครับ ซึ่งกล่าวไว้ว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีหน้าที่ป้องกันชีวิตสิทธิเสรีภาพของประชาชนนะครับ แล้วก็มีปกครองเรื่องทรัพย์สินของประชาชนนะครับ หากรัฐบาลเนี่ยละเมิดสิ่งเหล่านี้นะครับ ก็สามารถจะตั้งรัฐบาลใหม่ได้เลย ซึ่งแนวคิดนี้ส่งผลต่อการปฏิวัติอเมริกาเป็นอย่างมากนะครับ คนที่สองนะครับก็คือโทมัสเพนซึ่งเป็นผู้เขียนหนังสือเรื่อง Common Sense นะครับ มีเนื้อหายุยงเกี่ยวกับชาวอาณานิคมนะครับ ให้ประกาศอิสรภาพและต่อต้าน การปกครองของอังกฤษนะครับ และหนังสือเล่มนี้เป็นแรงบันดาลใจในการ ประกาศอิสรภาพของสหรัฐอเมริกานะครับ คนที่ 3 ของเรานะครับก็คืออดัมสมิธนะครับอดัมสมิธเนี่ยเป็นผู้ที่เขียนหนังสือเรื่อง The Wealth of Nation นะครับ ซึ่งมีเนื้อหาทางเศรษฐศาสตร์เกี่ยวกับการค้าเสรีนะครับ และการปกครองที่ไม่แทรกแซงระบบเศรษฐกิจนะครับ ซึ่ง เป็นระบบเศรษฐกิจที่ชาวอเมริกันต้องการนะครับ
โอเคครับ ต่อไปเราจะพูดถึงแนวคิดสาเหตุแล้วก็ชนวนมันนะครับผม ซึ่งคนที่จะเล่าให้เราฟังในวันนี้นะครับ ก็คือคุณชาวรัตน์หรือคุณชาวนั่นเองครับนะครับ
สวัสดีครับผมชาวรักภูมิดาชาวนะครับ สาเหตุในการปฏิวัติอเมริกานะครับ มีอยู่ 3 ข้อหลักๆนะครับ ข้อแรกคือสาเหตุด้านการปกครองนะครับ เกิดจากการที่จักรวรรดิอังกฤษสมัยพระเจ้าจอร์จที่3เนี่ยนะครับ ต้องการควบคุมอาณานิคมอย่างเข้มงวดนะครับ แต่ชาวอาณานิคมต้องการเสรีภาพในการปกครองตัวเองนะครับ 2คือสาเหตุด้านเศรษฐกิจ อังกฤษบังคับให้ชาวอาณานิคม ค้ากับแค่อังกฤษ แต่ชาวอาณานิคมนะครับ ไปค้าขายประเทศอื่นเนี่ยจะต้องทำการค้าผ่านประเทศอังกฤษและให้อังกฤษเก็บภาษีก่อนทุกครั้ง จึงสร้างความไม่พอใจให้กับ ชาวอาณานิคมนะครับ 3คือสาเหตุด้านการบังคับใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมกับชาวอาณานิคม อังกฤษเรียกเก็บภาษีจำนวนมากผ่านกฎหมายจากอเมริกานะครับ เช่น พระราชบัญญัติสแตมป์ ที่ให้ชาวอาณานิคมซื้อสแตมป์จากอังกฤษไปติดในสิ่งพิมพ์ต่างๆ ซึ่งทำให้อังกฤษได้รายได้จากการขายสแตมป์จำนวนมากนะครับ 2คือพระราชบัญญัติใบชา ที่ให้ชาวอาณานิคมนะฮะ ต้องจ่ายภาษีชาให้กับอังกฤษ ซึ่งจากการใช้กฎหมายที่ไม่เป็นธรรมนะจึงทำให้ชาวอาณานิคมไม่พอใจจนสุดท้ายนำไปสู่การปฏิวัตินะครับ
แล้วชนวนสำคัญนี่คืออะไรล่ะครับ เหตุการณ์สำคัญที่ทำให้เกิดสงครามขึ้นการปฏิวัติขึ้น
ก็เกิดจากการที่อังกฤษเนี่ยออกพระราชบัญญัติใบชานะครับ สร้างความไม่พอใจให้กับชาวอาณานิคมจนในที่สุดวันที่ 16 ธันวาคม ปี 1773 กลุ่มประท้วงของชาวอเมริกาที่เรียกตนเองว่า Sons of Liberty ได้บุกเข้าไปโยนหีบชาของอังกฤษนะครับจำนวน 342 หีบ ลงบนอ่าวบอสตันที่รัฐแมสซาชูเซตส์ สร้างความเสียหายให้ใบชาจำนวนมากนะครับ เราเรียกเหตุการณ์นี้นะครับว่างานเลี้ยงน้ำชาที่บอสตัน จนเหตุการณ์นี้นะครับทางรัฐสภาของอังกฤษนะครับ ออกพระราชบัญญัติบีบคั้นตอบโต้การกระทำของรัฐแมสซาชูเซตส์โดยการปิด อ่าวบอสตันนะครับ จนกว่าชาวอาณานิคมจะชดใช้ค่าเสียหาย ของใบชานะครับ เหตุการณ์นี้นะครับทำให้ 12 รัฐอาณานิคมที่เหลือนะครับ เข้าข้างรัฐแมสซาชูเซตส์ จนสุดท้ายนะครับในวันที่ 19 เมษายน ปี 1775 นะครับนำไปสู่สงครามการปฏิวัติอเมริกาที่เกิดขึ้นที่รัฐแมสซาชูเซตส์ครับ
โอเคครับ เราได้ฟังชนวนกันไปแล้ว ต่อไปเราไปดูไทม์ไลน์สำคัญสำคัญกันดีกว่า โอเคครับ ต่อไปเราจะไปฟังไทม์ไลน์กันนะครับผมคุณชาวครับ และไทม์ไลน์สำคัญสำคัญในเหตุการณ์นี้มีอะไรบ้างเหรอครับ
ไทม์ไลน์สำคัญสำคัญในเหตุการณ์นี้นะครับ ก็จะมี1นะครับ สมรภูมิเล็กซิงตันและคอนคอร์ดนะครับ เป็นการปะทะกันอย่างเป็นทางการครั้งแรกระหว่างทหารอังกฤษกับทหารอเมริกานะครับ เกิดขึ้นในวันที่ 19 เมษายน ปี 1775 นะครับ เกิดการปะทะกันอย่างดุเดือดก่อนที่ฝ่ายอังกฤษจะถอยกลับไปยังบอสตันโดยฝ่ายอังกฤษถูกลอบโจมตีตลอดเส้นทางกลับทำให้ในท้ายที่สุดนะครับทหารอังกฤษบาดเจ็บและเสียชีวิตไปมากกว่า 300 นาย ในขณะที่ฝ่ายอาณานิคมนะครับบาดเจ็บไปเพียงแค่ 93 นายภายหลังจากเหตุการณ์ปะทะกันครั้งนี้นะครับ เหตุการณ์ที่2นะครับคือการประกาศอิสรภาพนะครับในการประชุมสภาคองเกรสภาคพื้นทวีปครั้งที่ 2 ในเดือนมิถุนายนปี 1776 สภาคองเกรสภาคพื้นทวีปครั้งที่ 2 ของสหรัฐได้เริ่มการประชุมเพื่อพิจารณาการประกาศอิสรภาพ โดยเจฟเฟอร์สันนะครับเป็นผู้ร่างคำประกาศอิสรภาพหลักซึ่งสภาคองเกรสได้อภิปรายและแก้ไขคำประกาศที่ เจฟเฟอร์สันร่างขึ้น จนในวันที่ 2 กรกฎาคมปี 1776 ที่ประชุมสภาแห่งภาคพื้นทวีป ยกเว้นตัวแทนจากนิวยอร์กที่งดออกเสียงนะครับต่างลงมติอย่างเป็นเอกฉันท์ให้แยกตัวจากการเป็นอาณานิคมของอังกฤษ ก่อนที่ 2 วันถัดมาในวันที่ 4 กรกฎาคมปี 1776 นะครับจะเป็นวันประกาศอิสรภาพอย่างเป็นทางการได้มีการลงเสียงอนุมัติคำประกาศอิสรภาพ ก่อนที่จะมีการลงมติเห็นชอบนะครับ 3 นะครับคือสมรภูมิที่ซาราโตกานะครับเกิดขึ้นในเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมปี 1777 เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญนะครับในสงครามการปฏิวัติอเมริกา การรบครั้งนี้ประกอบด้วย 2 สมรภูมิหลักนะครับคือสมรภูมิฟาร์มฟรีแมนในวันที่ 19 กันยายนปี 1777 และสมรภูมิที่ที่ราบสูงเบมิสในวันที่ 7 ตุลาคมปี 1777 ความสำคัญของการรบ นี้อยู่ที่การทำให้ฝรั่งเศสนะครับเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับชาวอาณานิคมอเมริกัน สมรภูมิที่ฟาร์มฟรีแมนนะครับเป็นการปะทะกันครั้งแรกในสมรภูมิซาราโตกาการปะทะกันครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 19 กันยายนปี 1777 และเป็นการเผชิญหน้ากันครั้งแรกระหว่างทหารอังกฤษ ภายใต้การนำของนายพลจอห์นเบอร์กอยและกองทัพชาวอาณานิคมอเมริกันภายใต้การนำ ของนายพลฮอเรโชเกต ที่ฟาร์มฟรีแมนซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับเมืองซาราโตกาในรัฐนิวยอร์ก ผลลัพธ์ของการสู้รบในครั้งนี้นะครับทั้งสองฝ่ายได้รับความเสียหายอย่างหนัก กองทัพอังกฤษสูญเสียทหารประมาณ 600 นายส่วนชาวอาณานิคมสูญเสียประมาณ 300 นาย แม้ว่ากองทัพอังกฤษจะสามารถครอบครองพื้นที่การสู้รบได้แต่พวกเขาไม่สามารถบรรลุเป้าหมายในการเคลื่อนทัพต่อไปได้สำเร็จ หลังจากการสู้รบกองทัพชาวอาณานิคมได้รับการ เสริมกำลังและสามารถตั้งค่ายต่อไปได้ที่ฟาร์มเบมิสทำให้การเคลื่อนทัพของเบอร์กอยต้องหยุดชะงักลงนะครับ 2นะครับสมรภูมิที่ราบสูงเบมิสนะครับเป็นการปะทะกันครั้งที่ 2 ในสมรภูมิซาราโตกานะครับเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 1777 หลังจากการสู้รบที่ฟาร์มฟรีแมนเมื่อวันที่ 19 กันยายนปี 1777 ซึ่งไม่ได้เห็นผลที่ชัดเจนต่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับสมรภูมิที่ราบสูงเบมิสนะครับเป็นเหตุการณ์สำคัญไปสู่การยอมจำนนของกองทัพอังกฤษภายใต้การนำของนายพลจอห์นเบอร์กอยและเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในสงครามการปฏิวัติอเมริกานะครับ ในวันที่ 7 ตุลาคมปี 1777 นะครับ นายพลเบอร์กอยตัดสินใจทำการโจมตีหวังที่จะทำลายแนวป้องกันของชาวอาณานิคมที่ที่ราบสูงเบมิสนายพลเบเนดิกต์อาร์โนนะครับของชาวอาณานิคมได้เข้ามามีบทบาทสำคัญใน การนำทัพ โจมตีตอบโต้ได้ครับการสู้รบเป็นไปอย่างดุเดือดโดยชาวอาณานิคม สามารถยับยั้งการโจมตีของกองทัพอังกฤษได้ นะครับหลังจากความพ่ายแพ้ที่ที่ราบสูงเบมิสของกองทัพอังกฤษนะครับกองทัพอังกฤษเนี่ยถูกล้อมและขาดเสบียงมากขึ้นจนในวันที่ 7 ตุลาคมปี 1777 นะครับนายพล เบอร์กอยนะครับยอมจำนนต่อกองทัพของชาวอาณานิคม โดยมีทหารอังกฤษประมาณ 5,800 นายถูกจับเป็นเชลย ชัยชนะที่ซาราโตกานะครับทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยตัดสินใจเข้าร่วมสงครามในฐานะพันธมิตรของ ชาวอาณานิคม ซึ่งเป็นการเสริมกำลังทหารและการเงินที่สำคัญของอาณานิคมนะ4นะครับสมรภูมิที่ยอร์กทาวน์นะครับเป็นสมรภูมิที่สำคัญในสงครามการปฏิวัติอเมริกานะครับเกิดขึ้นระหว่างวันที่ 28 กันยายนถึง 19 ตุลาคมปี 1781 ที่ยอร์กทาวน์รัฐเวอร์จิเนีย สมรภูมินี้นะครับนำไปสู่การยอมจำนนของนายพลชาลส์คอนวอลลิสและกองทัพอังกฤษนะครับส่งผลให้สงคราม การปฏิวัติอเมริกาสิ้นสุดลงทันที กองทัพอังกฤษเนี่ยยังคงควบคุมพื้นที่หลายส่วนของอาณานิคมนะครับแต่กำลังเผชิญกับการขาดแคลน ทรัพยากรและการต่อต้านอย่างหนักจากชาวอาณานิคม นายพลคอร์นวอลลิสจึงตัดสินใจที่จะตั้งค่ายที่ยอร์กทาวน์นะครับเพื่อรอการเสริมกำลังสนับสนุนนะครับจากกองเรืออังกฤษที่กำหนดมาถึง ส่วนทางฝั่งอาณานิคมนะครับนายพลจอร์จวอชิงตันและนายพลชองบาติสเดอโรชองโบแห่งกองทัพฝรั่งเศส ได้เข้าร่วมการวางแผนโจมตียอร์กทาวน์ โดยอาศัยกองทัพบกอเมริกันฝรั่งเศสและการสนับสนุนกองทัพเรือฝรั่งเศส นายพลคอร์วอลลิสนะครับเมื่อเห็นว่าไม่สามารถต้านทานการโจมตีต่อไปได้อีกนะครับและไม่มีความหวังในการได้รับการสนับสนุนนะครับจากกองทัพเรืออังกฤษ นายพลคอร์วอลลิสจึงตัดสินใจยอมจำนนต่อกองทัพพันธมิตร ฝรั่งเศสอเมริกานะครับในวันที่ 19 กันยายนปี 1781 สมรภูมิที่ยอร์กทาวน์ถือเป็นจุดจบของสงครามการปฏิวัติอเมริกา หลังจากการยอมจำนนของ นายพลคอร์วอลลิสรัฐบาลอังกฤษเริ่มเจรจาสันติภาพกับชาวอาณานิคมนะครับ การยอมจำนนที่ยอร์กทาวน์นำไปสู่การลงนามในสนธิสัญญาปารีสในปี 1783 ซึ่งอังกฤษยอมรับในการเป็นเอกราชของสหรัฐอเมริกา สมรภูมิที่ยอร์กทาวน์นะครับจึงแสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของการร่วมมือกันระหว่างกองทัพอเมริกาและกองทัพฝรั่งเศส ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ได้รับ ชัยชนะในสงครามครั้งนี้นะครับ
โอเคครับ เพิ่มเติมนิดนึง ก็คือเรื่องธง ก็คือธงอเมริกาเนี่ยจะใช้ชื่อว่า Star and Strip นะครับ ก็คือเหมือนที่เราเห็นกันนั่นแหละ ก็คือมีดาวแล้วก็มีแถบสี ก็เรียก Star and Strip นะครับ แล้วก็จอร์จวอชิงตันเป็นประธานาธิบดีคนแรกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเค ต่อไปนะครับเราจะไปฟังผลกระทบกันครับผม ผลกระทบของ การปฏิวัตินี้ทำให้เกิดอะไรขึ้นบ้างครับ
ผลกระทบของการปฏิวัติอเมริกานะครับจากสนธิสัญญาปารีส ทำให้อาณานิคมอเมริกาทั้ง 13 แห่งเนี่ยได้รวมตัวกันเป็นประเทศสหรัฐอเมริกาโดยทั้ง 13 รัฐนะครับ ได้ให้สัตยาบัน ด้วยความร่วมมือกันเป็นบทบัญญัติแห่งสมาพันธรัฐ ด้วยเหตุนี้นะครับทำให้มีการประชุมเพื่อทบทวนเรื่องสมาพันธรัฐซึ่ง จอร์จวอชิงตันนะครับได้สนับสนุนเรื่องนี้ด้วย ในปี 1787 นะครับได้มีการประชุมที่เมืองฟิลาเดลเฟีย โดยผู้แทนจาก 12 รัฐนะครับยกเว้นรัฐโรดไอแลนด์รวม 55 คน การประชุมนี้นะครับใช้เวลาถึง 4 เดือนเศษ เพื่อไกล่เกลี่ย ให้แต่ละรัฐเห็นด้วยกับการร่างรัฐธรรมนูญ จนแล้วเสร็จในวันที่ 7 กันยายน ปี 1787 พร้อมกับการตกลงการปกครองในระบอบสหพันธรัฐนะครับ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็ยังมีบางกลุ่มต่อต้านระบอบสหพันธรัฐนะครับทำให้ต้องใช้เวลาในการเจรจาและต่อรองจนถึงปี 1789 นะครับจึงสามารถทำการเลือกตั้งประธานาธิบดีทำให้จอร์จวอชิงตันนะครับได้ก้าวขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐอเมริกาครับ
โอเคครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับพอดแคสต์ในวันนี้นะครับพอดแคสต์ในวันนี้ที่เราพูดถึงเรื่องการปฏิวัติอเมริกา 1776 นะครับ เป็นหนึ่งในเหตุการณ์สำคัญของการปฏิวัติ เรียกว่าในระดับโลกเลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าอเมริกาก็เป็นตัวอย่างของประชาธิปไตยที่เรารู้จักกันดี แล้วก็มีเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างที่ทำให้เห็นว่า พอมันมีความไม่พอใจกันมาก ๆ ก็สามารถรวมกลุ่มกันและ ทำการ สร้างเหตุการณ์ต่าง ๆ ขึ้นมาได้นะครับ ก็เอาไว้เป็นกรณีศึกษาก็ได้ครับ จะได้มีแนวทางป้องกันกัน โอเคก็ ขอจบพอดแคสต์ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ